안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง BLACKPINK กันนะครับกับ Billboard Hot 100 นั่นเอง ในตอนนี้นะครับ BLACKPINK เนี่ยทั้ง 2 เพลงเลยไม่ว่าจะเป็น title ของอัลบั้ม Born Pink อย่าง Shut Down นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเพลง Pre-Release Single จากอัลบั้ม Born Pink เช่นเดียวกันใน Pink Venom นะครับล่าสุดนี้ทาง Billboard Hot 100 นั้นได้อัปเดตชาร์ตขึ้นมาแล้วนะครับทั้ง 2 เพลงยังคงอยู่ในชาร์ต Hot 100 ของ Billboard รวมไปถึงอันดับนี้ก็ถือว่ายังดีมากๆเลยนะครับ Pink Venom นั้นเนี่ยยังอยู่ในอันดับที่ 87 นะครับใน Billboard Hot 100 ตามมาด้วย Shut Down นะครับอยู่ในอันดับที่ 67 ของ Billboard Hot 100 ซึ่งทั้ง 2 เพลงนี้ก็เหนียวแน่นมากๆเลยนะครับแข็งแกร่งกันมากๆเลยอยู่ในชาร์ตนี้เนี่ยมาได้นานมากๆ Shut Down เนี่ยปล่อยมาทีหลังนะแต่ว่ายังเกาะชาร์ตอยู่ได้นานเป็นสัปดาห์ที่ 2 กันแล้ว Pink Venom เนี่ยเหนียวแน่นมากๆเลยนะครับความปังแล้วก็กระแสต่างๆเนี่ยยังดีมากๆเลยเกาะชาร์ตนี้มาได้นะครับอยู่ในชาร์ตมาอยู่นานถึง 6 สัปดาห์กันแล้วนะครับทุกคนมีความกาสลอง2ปีมีความผักบุ้งกุ้งนาง B1 B2 มากๆเลย 2 พี่น้อง Pink Venom แล้วก็ Shut Down นั้นเนี่ยเขายังอยู่อย่างเหนียวแน่นเลยนะครับใน Billboard Hot 100 2 สัปดาห์จาก Shut Down 6 สัปดาห์จาก Pink Venom และในตอนนี้ล่าสุดเลยนะครับ Shut Down นั้นเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 67 ของ Billboard Hot 100 ตามมาด้วยอันดับที่ 87 จาก Pink Venom สำหรับแฟนคลับของ BLACKPINK นะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับตัวยงหรือว่าแฟนเพลงที่ติดตามสาวๆ BLACKPINK มาอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับความปังนี้ในกระแสอินเตอร์ของ BLACKPINK กันนะครับนี่เป็นเพลงภาษาเกาหลีแต่ว่ากระแสของชาร์ต Hot 100 เนี่ยยังปังขนาดนี้ใน Billboard นะครับถ้าหากว่าเป็นเพลงอิงล้วนเนี่ยกับการ comeback ครั้งนี้แฟนๆบอกเลยว่าปังกว่านี้แน่นอนหลังจากนี้ไปนะครับแฟนๆเนี่ยอยากเห็นมากๆเลยว่าถ้าหากทาง YG แล้วก็ BLACKPINK ตัดสินใจทำเพลง title หลักของอัลบั้มในการ comeback ครั้งใหม่ครั้งต่อไปเป็นเพลงอิงล้วนทั้งหมดแล้วเนี่ยทั้งมีท่อนแรปแบบฟาดฟาดป๊บวะแบบอิงล้วน 100% แล้วก็มีท่อน vocal ต่างๆที่เป็นอิงล้วน 100% นะครับความปังของ BLACKPINK ใน Hot 100 จาก Billboard นั้นเนี่ยจะสุดปังกว่านี้ขนาดไหนจะสามารถโค่นไอศกรีมได้หรือเปล่าก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับแฟนๆเนี่ยอยากเห็นแบบนั้นกันมากๆแต่ว่ายังไงก็ตามในตอนนี้ก็อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ BLACKPINK นะครับใน Shut Down แล้วก็ Pink Venom ที่ยังสามารถอยู่ใน Billboard Hot 100 ได้แล้วก็ชาร์ตเนี่ยยังเหนียวแน่นมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง